เอาทางเดินขึ้นไปถ้ำนะเพื่อนๆอ่ะ ก็จะเดินเป็นดานหินขึ้นไปนะ ก็จะเป็นช่วงนี้เป็นป่าเต็งรังก็จะเป็นป่าเบญจพรรณเนาะ สองข้างฝั่งทางตีนเขาก็จะเป็นป่ายางพาราป่ามันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดินขึ้นไปนะ โอเคนะครับอ่ะ ทางก็จะไม่ค่อยรกนะก็จะรกช่วงทางเขาถ้ำนะ อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องนะ นะครับ วันนี้มานะครับเดินป่าเนาะ เดินป่าเดินเขานะครับเที่ยวชมธรรมชาตินะครับสายผจญภัย adventure นะครับไม่ควรพลาดเนาะ วันนี้พามาเดินป่านะครับมาดู ถ้ำต่างๆเนาะเพิงหินเพิงถ้ำ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ เถาหนามเนาะ นะต้นโกรธานะ ถ้าเกิดตามป่าตามภูเขาอย่างเงี้ยก็จะเป็นส่วนมากทางบ้านผมจะเรียกว่าหนามโกรธาเนาะก็เป็นยาสมุนไพรนะ นี่นะครับเป็นหนามนี้นะครับ นะ นะครับหนามโกธานะครับ เนาะ เดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนนะ นะตอนนี้ก็จะเป็นนะครับไหล่เขาหรือว่าตีนเขาเนาะ เนาะเดินล้อกันไปนะครับเนาะก็มีทางเดินนะ ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับกุฏิร้างเนาะ ทางภาคอีสานเรียกว่ากุฏนะครับเป็นกุฏล้างนะครับหรือว่ากุฏิล้างเนาะ เนี่ย จะมีกุฏิล้างนะครับของพระสงฆ์มาก็พังชำรุดแล้วนะครับชาวบ้านมาทำให้เนาะ เนี่ย นะครับพังชำรุดแล้วนะครับกุฏิพระสงฆ์มาอยู่ นะครับข้างล่างก็จะเป็นถ้ำลงไปเนาะ ก็จะอาจจะขาดแคลนน้ำข้าวปลานาน้ำอาหารการกินน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นทางเดินของนายพรานนะ พรานป่าเนาะ เดี๋ยวเดินลัดเลาะขึ้นไปนะครับว่าจะมีอะไรบ้างเนาะป่ารกทึบนะ เป็นป่าดิบ ป่าเบญจพรรณดิบแล้งนะครับ ป่าดิบเขานะก็จะขึ้นไปบนเขานะครับ เหนือถ้ำขึ้นไปนะเพื่อนๆ นะมาที่ป่านะมา สำรวจนะครับเพิงหินเพิงถ้ำเนาะ มาชมถ้ำกลางป่านะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะ ก็จะประมาณนี้นะเนี่ย เดี๋ยวไปดูฝั่งตรงนู้นนะเดี๋ยวผมเชิญเข้าไปนะครับเนี่ย เป็นหน้าผาเนาะ เป็นเป็นน้ำลอดเข้ามาข้างล่างนะ นะครับ อันนี้ทาง บริเวณเหนือถ้ำเนาะน้ำก็จะลอดลงตรงนี้นะ นี่นะครับ เนี่ยไปตรงนี้มุดเข้าไปตรงนี้นะครับ ฝนตกมาก็จะเป็นธารน้ำไหลนะเป็นน้ำตกไหลนะครับเนี่ย น้ำตกไหลลงไป ตรงนี้ที่ ผมเดินขึ้นมาฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำเนาะ มันก็จะแตกยาวไปนะครับ มีอ่างบ่อหินนะครับ สวยๆงามๆเนาะ ช่วงนี้ก็จะมีน้ำนะครับ หน้าฝนก็จะมีธารน้ำตกไหล ขึ้นมานะไหลลงมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อนะครับเนี่ย โอ้โหบ่ออ่างหินนะเนี่ยนะ มอสเฟิร์นนะเกิดขึ้นเยอะเลยนะเพื่อนๆ อันนี้ก็เดินลัดขึ้นไปได้นะ โอเคนะครับเดี๋ยวไปข้างบนนะครับเนาะ ถึงหน้าปากถ้ำเนาะ ถ้ำน้ำลอดนะครับเป็นถ้ำไม่ใหญ่นะขนาดเล็กนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นก้อนหินนะครับเป็นหน้าผาเนาะ เดี๋ยวพามาสำรวจนะว่ามีอะไรบ้างนะ เป็นถ้ำน้ำลอดนะครับเนาะ เนี่ยน้ำก็จะไหลเวลาฝนตกมานะลอดใต้พื้นนะครับ เป็นผาน้ำตกเนาะ เป็น ภูเขาหินทรายนะเป็นหินทรายนะไม่ใช่หินปูนเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นนะภูเขาหินทราย เนี่ยตรงนี้เป็นน้ำลอดใต้พื้นนะครับไม่กล้าเข้าไปนะ ก็ต้องคลานเข้าไปนะเพื่อนๆจะเป็นหินถล่มลงมานะ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับนะ ตัวนี้เป็นน้ำไหลลงมานะครับเนาะ อ่ะเป็นหน้าผาหินทรายนะ อ่ะไม่รู้ที่มาว่าชื่อถ้ำอะไรนะครับนะพอดีเดินมาป่านะมา สำรวจมาเจอนะก็เห็นอยู่ หลายครั้งอยู่เนาะไม่ทราบนะครับ อันนี้ก็จะไปข้างล่างเนาะ ตัวนี้ก็เป็นชะง่อนผาหินเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างเนาะ อ๋อ ก็สวยไปอีกแบบนะครับเพื่อนๆ เป็นหินถล่มนะเป็นหินเอ่อ วางนะครับเนี่ย ก็จะลอดขึ้นไปข้างบนนะ อ๋อนะครับเป็นหินลอดนะสวยๆงามๆนะครับ หินลอดนะครับก็จะประมาณนี้นะ โอ้สวยงามนะครับน้ำก็จะไหลลงไปตรงนี้อ่าที่มือผมชี้นะครับอ่าถ่ายลงมาก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ ทางเข้าไปข้างในนะก็จะมืดๆเดี๋ยว ผมเตรียมไฟฉายมาด้วยนะตัวนี้ก็จะเป็นร่องหินแตกนะครับเนี่ย เป็นร่องหลืบหินแตกนะครับก็จะประมาณนี้นะ เอาเดินทางต่อนะตรงนี้ก็จะเป็นของนายพราน เอ่อกั้นไว้นะมานอนพักนะ เป็นทางน้ำไหลเนาะเดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในกันนะว่ามีอะไรนะครับเนาะ โอ้ บรรยากาศนะครับก็ดีเนาะ เป็นถ้ำมืดนะครับเนาะ เดินไป เวลาฝนตกมาก็จะมีน้ำไหลลงมาเนาะ เดินขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ก็จะเป็นถ้ำมืดหน่อยนะครับต้องระวัง ระวังด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมา
สวยงาม
โอ้มี มีค้างคาวนะ
สวยงาม
บรรยากาศในภายในถ้ำนะครับ ถ้ำสวยถ้ำสวยถ้ำน้ำลอดนะครับถ้ำน้ำลอด เข้าไปลึกอยู่นะ อ่ะตอนนี้ก็จะก่อนก็มีครูบาอาจารย์มาอยู่เนาะ นะครับ เป็นถ้ำน้ำลอดนะครับลอดเข้าไปเนาะ โอ้โห
ต้นข้าว
ถ้ำค้างคาวเนาะ
อ้าวพาชมข้างข่าว พาชมในถ้ำข้างข่าว มีข้างข่าว ข้างข่าวมี
ถ้ำค้างคาวนะครับเนาะ
การในถ้ำ
พาชมก็ไม่มีอากาศนะครับ
ไม่มีเรื่อง ถ้ำสวยงามข้างข่าว
ตัวนี้ก็จะเป็นผนังเนาะ เนี่ย เราลงไปนะครับเนาะ เนี่ยร่องแตกนะครับ ตรงนี้นะเพื่อนๆก็จะคานเข้ามานะก็ คานเข้าไปอีกนะต้องลอดเข้าไปนะก็จะลึกอยู่นะไม่กล้าเข้าไปนะ นี่ทางที่ผมลอดเข้ามาเนาะ มันเกิดเป็นร่องหินแตกประมาณนี้นะครับเนี่ย เข้ามานะครับเนี่ย เป็นทางน้ำอ่ะเป็นถ้ำน้ำลอดนะครับ พอดีผมจุดไฟไว้นะครับ จุดตะเกียงไว้เนาะ เป็นก้อนหินนะครับเนี่ย โอ้โหรอดไป จุดไฟ ทางนี้นะครับ เนี่ยทางขึ้นไปนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็จะลอยขึ้นไปเรื่อยนะ จุดเทียนไว้นะครับก็เลยสว่างหน่อยนะ เป็นโถงถ้ำเนาะ นี่ลอดลงมาตรงนี้ ร่องหินแตกนะครับโอ้เป็นทางน้ำลอยลงมาถ้ำ ลึกเลยนะแต่ก่อนมาไม่ได้สำรวจลึกขนาดนี้นะ ก็เข้าไปอีกลึกอยู่นะประมาณ โอ้หลายร้อยเมตรนะ ผมจุดเอ่อ จุดเทียนไว้นะเนี่ย จุดเทียนไว้
สุดท้ายแล้วครับครับครับ
ประมาณนี้นะครับ บริเวณถ้ำนะ ผมจุด ไฟไว้นะครับ จุดเทียนไว้เนาะ ก็จะได้เวลาออกไปแล้วนะ นะครับต้องขอบคุณเพื่อนๆนะที่ติดตามรับชมนะครับ